สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะกราบขออภัยเมื่อวานนี้ว่าจะไลฟ์สดแต่ มีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะกราบขออภัยไว้ณที่นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะวันนี้เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้เหมือนเคยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ว่านะคะเป็นแรนดอมพลังงานของคนที่แบบรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมใจคอเด็ดเดี่ยวเที่ยงตรงยุติธรรมฉลาดหลักแหลมชอบในการแก้ไขปัญหา ไปในทิศทางที่ดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่นะคะวันนี้นะคะ เป็นความมั่นคงมีรากฐานมีภูมิปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดมีรากฐานที่มั่นคงในชีวิตของคุณแล้วนะคะคุณมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของคุณในชีวิตของคุณครอบครัวไม่ว่าคุณทำงานอะไรประมาณนั้นแหละค่ะคุณจะมี กฎแรงดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนคุณเพราะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือปกปักรักษาคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่แบบถ้าคุณแบบคุณจะได้เงินก้อนเข้ามาข่าวดีโชคลาภด้านการเงินเกิดขึ้นเมื่อคุณปลดปล่อย ชีวิตให้ว่างเปล่าจิตเป็นอิสระว่างเปล่านั่นแหละค่ะคุณปูพื้นฐานรากฐานของคุณให้มั่นคงช่วงนี้หรือคุณวางแผนคิดไว้ ว่าในอนาคตใกล้ๆนี้คุณอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งคุณก็จะได้ไปเพราะได้เงินมาเงินก้อนมาแล้วคุณก็จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวคุณจะได้ปลดล็อกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการเจริญเติบโตมีรากฐานที่มั่นคงคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นตัวอย่างที่ดีเป็น คุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณรากฐานของคุณมีความมั่นคง ลูกแก้ว ลูกโล่ใบนี้คุณก็สามารถแบบยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งทางใจของคุณเป็นมีพลังแบบคุณ ถึงจะเจอพายุลมฝนแดดฝนคุณก็สามารถ เอาอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะคุณคะเนี่ยคุณเป็นคนที่แบบ แล้วก็มาขยาย คุณเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ล้อมรอบคุณคุณจะทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สนับสนุนเพราะคุณมีรากฐานที่มั่นคงคุณเดินสายบุญมาถูกทางแล้วค่ะคุณแบบราศีแห่งมั่นคงหนักแน่นสุขุมประเพณีดีงามอยู่แล้วนะคะคุณเป็นคนที่เคร่งครัด ใน เคร่งครัด ในแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ ระเบียบวินัยของคุณนะคะใจเย็นสุขุมรอบคอบจิตใจโอบอ้อมอารีมีคุณธรรมชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่แบบ ชอบสอนและแนะนำสิ่งดีๆให้ผู้อื่นเสมอจนแบบเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและมีสัมผัสที่6ประมาณนะคะ หน้าที่การงานของคุณคนที่ทำงานแบบมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อาชีพที่เหมาะคือแพทย์ ราชการครู นักบวชอาจารย์อย่างนี้นะคะ เพราะว่าสองใบนี้มาติดกันคือการงานของคุณจะโดดเด่นในหน้าที่ราชการ นักกฎหมายประมาณนะคะ ตุลากร ทนาย ราชการผู้พิพากษาประมาณนั้นนะคะ นักกฎหมาย เพราะคุณเป็นคนที่แบบ เที่ยงตรงยุติธรรม ถูกต้องเป็นธรรม ถ้าสมมติว่า ด้านความรักสามใบนี้ เก๋มองว่า ด้านความรักเป็นสัญลักษณ์ เป็นลักษณะแบบคบกันเพื่อคบเป็นเพื่อนกันก่อน และเมื่อคบกันก็มีข้อตกลงกันว่า จะเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะสองใบนี้ติดกันคือบ่งบอกมีการแลกเปลี่ยน ถ้าสมมติว่าคุณคบกันมาสักพักหนึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนความรักแบบเท่าเทียมกัน เขารักเรา เรารักเขา ทำเพื่อกันและกันประมาณนั้นแหละค่ะ หรือบางคนความสัมพันธ์อยู่ในช่วงการตัดสินใจ บางอย่างด้วยเหตุผลว่าคบกันต่อ ต่อไปหรือแยกย้ายต่อกัน หากไม่รู้สึกดีๆด้วยกันแล้ว เป็นการลดความขัดแย้งนะคะ ในความรู้สึกทำทุกอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นประมาณนั้นแหละค่ะ จะแบบรู้สึกแบบ เพราะการเงินของคุณคุณจะได้แบบ ถ้าหนึ่งเหรียญได้ด้านความสัมพันธ์ ถ้าคุณเริ่มคุยกันคบหาดูใจกันกับใครสักคนจะไปทิศทางที่ดีนะคะหนึ่งเหรียญออกมาบ่งบอกคือ ความรักของคุณจะราบรื่นไป ในทิศทางที่ดีมีโอกาสพัฒนา ประมาณนั้นแหละค่ะความสัมพันธ์จับต้องได้ประมาณนั้นแหละค่ะ การลงทุน ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะคะ มีความมั่นคงรายรับรายได้ ทรัพย์สินของมีค่าบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์การลงทุนของคุณนะคะ นิสัยสัญลักษณ์ทั่วไปของคุณเป็นคนหนักแน่นมั่นคง พูดเสียงดังฟังชัดทำอะไร ทำอะไรทำจริง พูดจริงทำจริง นิ่งสุขุมมีความอดทนสูง รักสงบจิตใจอ่อนโยน รักการประนีประนอมเมตตาเข้าใจในความผิดพลาดของผู้อื่นเนี่ยค่ะสามใบนี้ก็บ่งบอกตัวตนของคุณแล้วล่ะค่ะ คุณมีพื้นฐานรากฐานของคุณมีของเก่าของเดิม คุณแบบว่า คุณมีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ มาดูคนที่คุณคบหาดูคุณ เพิ่งจะแบบคบหาดูใจกันตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เพราะมาขยายด้วยหนึ่งเหรียญคือจับต้องได้นะคะเมื่อก่อนอาจจะมองแบบ ให้เวลาเรียนรู้ศึกษาดูใจกันประมาณมาดูกันเขาเป็นใคร ภายในเร็วๆนี้นะคะคนที่คุณคบหาดูใจกันอยู่แล้วนะคะเพิ่งจะคบเริ่มต้นคบกันหรือ คบกันมาสักพักหนึ่งจะมีการพูดคุยสถานะให้สถานะกันหรืออย่างที่ว่านะคะถ้าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ขึ้นอยู่กับคุณสองคนประมาณนั้นแหละค่ะมาดูกันต่อนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขากำลังต่อสู้ เขากำลัง เก๋มองว่าคนคนนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นคนเก่ง ถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้ประมาณนั้นแหละค่ะเป็นคนที่แบบชอบลุยชอบบู๊ ถ้าเขามั่นใจว่าเขารักใครเขาแบบจะเอาชนะให้ได้แล้วก็จะเอาชนะคนเหล่านั้นให้ได้ถ้าเขามีคู่แข่ง เป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะแบบ ปกป้อง คนที่เขารักประมาณนั้นแหละค่ะเนี่ยมีการแข่งขันกันมีการแข่ง ดีชิงเด่นกันประมาณนั้นนะคะเนี่ย ผู้ชายสองคนนะคะเนี่ยกำลังต่อสู้กัน ว่าใครจะชนะ ถ้าสมมติว่ามีใครคนโสดมีใครสักคนเข้ามาแบบจีบหลายๆคนเขาให้เขาคุยกันเองนะว่าเขาแบบ ผู้ชายแบบแมนๆให้เขา ตกลงกันว่าจะเอาแบบไหนยังไง เขาจะมีวิธีของเขานะคะเนี่ย การแข่งขัน หลากหลายไอเดีย ความขัดแย้งความวุ่นวายความคิดมากมายในการนำเสนอหลากหลายไอเดียประมาณนั้นนะเนี่ย อ๋อเป็น ถ้าคุณมีความสัมพันธ์คลุมเครือกันอยู่นะคะยังพ่อคุณกับเขาตกลงกัน คบหาดูใจกันไม่แบบไม่มีสถานะ คลุมเครือกัน เขาคนนี้ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ก็จริงแต่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ระวัง คนที่โสดนะคะระวัง ถ้าคุณจะเริ่มต้นคบหาดูใจกับใครคุณต้องตรวจสอบให้รู้ว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าแต่ถ้าบางคนก็มันขึ้นอยู่กับ คุณนะคะว่าคุณจะทำแบบไหนยังไง ประมาณนั้นแหละค่ะไพ่ก็บอกเตือนไว้ถ้าคุณแบบ แล้วแต่ ส่วนบุคคลนะคะเก๋เข้าใจแค่อ่านไพ่แบบ แต่คุณงามความดีของคุณนะคะ เก๋มองว่าเก๋ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะเนี่ย แล้วคนที่จะเข้ามาค่อนข้างจะเขาจะเก็บตัวค่อนข้างที่จะแบบ ลึกลับซับซ้อนเหมือนกับพระจันทร์บางวันก็มืดลงบางวันก็สว่างลงนะคะคุณขาเพราะว่าเขาแบบ ได้แต่แบบ พื้นที่ของเขา ไม่มีใครสามารถเข้าพื้นที่ของเขาได้ไม่มีใครรู้ นอกจาก ขนาดคนในครอบครัวเขาก็ไม่มี ใครรู้พฤติกรรมของเขา เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเจ็บตัวสันโดษ เป็นคนที่ปฏิบัติก็ได้ เป็นคนที่แบบ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แต่พอมาเจอคุณเขาก็บาง มีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ รักคุณค่ะ คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกันกับขออภัยนะคะเนาะ ยังไม่ได้เปิดไฟเลย มีเสน่ห์ เป็นความรักที่แบบโดดเด่น คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกันนะคะเนาะ ความรักที่โดดเด่น เขาพันแฟนตาซีถึงขั้นแต่จดทะเบียนกับคุณนะคะ เทพแห่งความเมตตาของคุณ แล้วก็เนี่ยพลังงานของเขาเขารักคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างแบบ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด จมปักกับ เขาไม่มั่นใจในตนเอง เป็นคนที่ชอบจมปักอยู่กับอดีต แต่รักคุณ ถ้ารักเขาทุ่มเทรักใครเขาก็รักแบบเกินร้อย พร้อมที่จะลงเอยกับใครสักคน แต่คุณ ถ้าคุณยังไม่มีสถานะเพิ่งเริ่มคบหาดูใจกัน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาปากกับใจไม่ตรงกัน ชิงถือดาบอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบห้าวๆแบบ มองไม่ค่อยออกนะคะ เป็นคนที่แบบเป็นนักปกครองจิตใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเข้มแข็ง ยอมหักไม่ยอมงอมีไหวพริบดีประมาณนั้นแหละค่ะ แต่มักจมปักไม่กล้าตัดสินใจ คิดแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบลึกลับซับซ้อนเข้าถึงยากประมาณนั้นนะคะ คุณจะรู้เองนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณคบหาดูใจกับใครสักคนในช่วงนี้เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาคือเรียนรู้ศึกษาดูใจค่อยเป็นค่อยไปประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่เปิดให้คุณเข้าบ้านคุณเข้าไปพาคุณออกเดทพาคุณไป บ้านเขานะคะ ก็คล้ายๆกับว่าเขาไม่มั่นใจในตัวตนของเขา เขามีเสน่ห์ก็จริงแต่ค่อนข้างที่แบบ จะคิดมากคิดเยอะอยู่พอสมควร เป็นคนที่แบบปากกับใจไม่ตรงกันนะคะเนาะถามคำพูดคำเป็น เนี่ยค่อนข้างจะมีแบบ มั่นใจในตนเองแล้วก็ ไม่อยากให้คุณรับรู้ว่าภายในใจของเขาคิดยังไง กลัวจะพูดออกมาอาจจะแบบเขินอาย แล้วก็ยิ่งแบบของตัวตนของเขาแบบเป็นผู้ปกครอง มีอำนาจวาสนา มีบารมี ในสายการงานของเขาก็ได้อาจจะแบบเงียบๆแบบถามคำตอบคำหรือเปล่าคะเนี่ยแต่มักจมปัก คิดถึงคุณหนักมากนะคะ แต่ใจเขาคิดถึงรักทั้งรักทั้งหลงแล้วก็ มั่นใจวันนี้เมื่อก่อนอาจจะคุณจะเข้าถึงยาก แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณเริ่มคุยกับเขาอยู่ หรือคุณคบหาดูใจกันอยู่แล้วแบบไม่มีสถานะจะมีการพูดคุยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะตัวตนของคุณ ถ้าคุณไม่ไปต่อขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณจะแบบพูดคุยกันได้สองขึ้นอยู่กับคนสองคนประมาณนะคะ ไพ่ ต่างฝ่ายต่างจะแลกเปลี่ยนในความแบบเท่าเทียมกันเขารักเราเรารักเขาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นคนที่สร้างตนเอง เป็นคนที่ขยันแบบ ทำงานได้หลายสิ่งหลายๆอย่าง สร้างตนเองรวยด้วยสองมือของตนเองนะคะเนาะมีความสามารถเก่งเรื่องงานสร้างเงินได้มากมาย อยากจะเข้ามาลงทุนกับคุณนะคะเนาะ อยากเติมเต็มในความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอเค เก๋มองว่า ถึงเวลาคุณจะได้แบบ พูดคุยกันจริงๆนะคะ เพราะว่าเขารักคุณเหลือเกิน คิงถือดาบแล้วก็คิงถือถ้วยเป็นความรักที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีความรักมั่นคง คุณกับเขาอาจจะแบบคบหาดูใจกันแบบเป็นแปดเหรียญคือ เริ่มจาก0เป็น1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณนั้นแหละค่ะ มีความมั่นคง ในความรู้สึกของเขาแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขา เขาไม่สามารถตัดคุณขาดได้เนี่ย รักคุณเป็นคนรักที่เขาที่จริงเขาเป็นคนที่รักโรแมนติกนะคะ ถ้ารู้จักเขาดีๆ ถ้าคุณคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งหรือเพิ่งจะคบกันนะคะ อาจจะมีการพูดคุยเพราะเขาแน่ใจว่าเขาแบบรักคุณเข้าแล้วประมาณนั้นนะคะ เต็มเปาแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะคะ จะยอมสละโสดแล้วนะคะคุณขา เป็นคนที่แบบ เป็นคนค่อนข้างดื้อ เป็นคนที่แบบ เดินทางแสวงหาพัฒนาตนเองไม่ชอบกฎเกณฑ์ค่อนข้างจะดื้อรั้น อยากได้อะไรก็ได้ เขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเมื่อ เนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบท้าทายชอบการเสี่ยงการเผชิญภัยประมาณนั้นค่ะแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าเขาจมปักก็จริงคิดถึงคุณก็จริง ถ้าเขามั่นใจว่าคุณกับเขารักกัน เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็จะพิสูจน์ให้คุณรู้คุณเลือกคนถูกแล้วประมาณนั้นแหละค่ะ พูดแล้ว <laughs> บ่าว เลิศอะ <laughs> ตัดสินใจแล้วนะคะ จะยอมเสียสละ สละโสดแล้วนะคะ พลังงานของเขาพุ่งทะยานพุ่งเป้ามาถึงคุณ อยากจะบอกรัก อยากจะกอดคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะคุณช่างมีเสน่ห์ต่อใจเขามาก คุณไม่เหมือนใคร ความแบบไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเขาจะรักคุณนะคะเนาะคุณอยู่ยังไงเขาก็รักนั่นแหละค่ะ ยิ่งคุณเป็นคนที่แบบไม่ยอมคน แล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะเหมือนกันกับเขา เมื่อก่อนอาจจะแบบมีแต่คนแบบเขามีอำนาจอยู่ในมือ แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบสันโดษ แล้วเป็นคนที่แบบ ไม่อยู่นิ่งกับที่ ประมาณนั้นแหละค่ะ เขาก็อาจจะแบบ ตกหลุมรักคุณแบบ ที่คุณไม่เหมือนใครละค่ะ คุณจะมีจุดเด่นของคุณเองนะคะว่า พลังงานของคุณนะคะ ยังไงเขาก็เลือกคุณแล้วนะคะแปดไม้เท้า คุณอาจจะแบบ เขาอาจจะเดินทางมาเร็วๆนี้นะคะ8 วัน 8 อาทิตย์ ถ้าคุณยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะเขามีคุณอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เกมองว่าพลังงานคุณก็รักเขานะคะ ความรักโดดเด่นคุณกำลัง in love อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าคนไหนเพิ่งจะเริ่มต้นแบบ มีความรัก ถ้าเริ่มต้นมีความรักคุณกับเขาอาจจะแบบพูดคุยกันอย่างแบบรักแบบไร้สถานะก็ได้ พอใจในแบบ แบบเป็นอยู่ที่คุณแบบ พูดคุยกันขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าจะแบบไหนยังไงประมาณนั้นแหละค่ะ แต่เขาตกหลุมรักคุณมากแล้วนะคะ คุณก็มีใจให้เขาเหมือนกันนะคะเนาะ แล้วคุณกับเขาจะทำยังไงต่อ เขาจะทำยังไงต่อกับคุณ เปล่าเสพติดคุณหนักมากคุณค่ะ ถ้าคุณกับเขา ขอขยายอีก The Devil หน่อยนะคะเนาะ โอ้โห เสพติดคุณหนักมากคุณค่ะ เอาอย่างนี้ก็แบบ เขาคิดว่าคุณเป็นคู่กันกับเขาคู่ดีตามหากันจนเจอ ถ้าคุณมีเรื่องอย่างว่านะคะ18บวก เขายิ่งโหยหาคุณยิ่งต้องการคุณหนักมากตอนนี้ใน บนหัวของเขาคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณประมาณนั้นค่ะ เขาลุ่มหลงในตัวตนของคุณในรูปร่างหน้าตาแล้วก็ที่สำคัญเขารักคุณนะคะ แล้วที่สำคัญ จากสิงโตเจ้าป่าจะเข้ามาเป็นแมว ตัวน้อยๆให้คุณลูบหัวลูบคางประมาณนั้นแหละค่ะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้คิดหนักคิดมากคิดเยอะช่วงนี้นะคะ อยากหลุดพ้นตรงนี้ส่องหนักมาก ราศีสิงห์ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎธาตุ ราศีกันก็ได้ ราศีมังกรก็ได้ เอาเป็นว่า ทั้งหึงทั้งหวง ส่องคุณหนักมาก เอาเป็นว่าอยากขอความรักกับคุณ อยากจะจบสิ้นปัญหาเดิมๆเก่าๆอยากจะ move on แล้วก็อยากจะเริ่มต้น อยากจะเลิกจมปักอยู่กับอดีต อาจจะแบบเขาเคยแบบผิดหวังในด้านความรักมา หรือเขาอาจจะได้เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัด เขาจำใจต้องได้ไปเขาคนนี้เป็นคนที่อาภัพรักนะคะแปดถ้วยคือ การแบบ อาภัพรักต้องพลัดพราก จากคนรักหรือต้องเดินทางไปทำงานที่แบบไกลๆแบบเขาต้องแบบเขาจำใจต้องไปนะคะหรือบางทีบางครั้งเขาแบบตกหลุมรักคุณแล้วเขาเมื่อเขาห่างหายไปทำงานแล้วก็เวลาคุณกับเขาไม่มีกันและกันละค่ะเขาโหยหาคุณคิดถึงคุณหนักมากเพราะแปดถ้วยนี้คือการแบบ ไปทำงานนอก สถานที่ จำใจต้องไป เนี่ยค่ะแล้วก็จมปักอยู่กับคุณนะตอนนี้นะเดี๋ยวนี้ คิดถึงคุณหนักมาก รอวันเวลาที่จะ เจอคุณ เขาจะทำยังไงต่อคะ เร็วๆนี้ มีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ Take action สำเร็จอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปตามกาลเวลาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเขาอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเขาอยากจะชัดเจนอยากจะ take action อยากจะเอาชนะแบบ อุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบมารุมมาตุ้มเขาแบบจะฝ่าฟันได้ชัยชนะมาแม้แต่คนที่แบบไม่เห็นด้วยกับเขาในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้คนผู้ซุบซิบนินทาระหว่างเขาและคุณในองค์กรถ้าสมมติคุณแตกต่างกัน อายุแตกต่างด้วยสถานะไม่ว่าอะไรเขาก็จะ เขาได้ชัดเจนกับตนเองแล้วนะคะมีการ ทำอะไรลับๆล่อๆมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบกระทันหันแบบการเปลี่ยนแปลง ลังเลสับสนเมื่อก่อนอาจจะลังเลสับสน Take action มาอีกแล้วนะคะ ได้ตื่นรู้ มาบอกรัก เอาเข้าจริงๆถ้าเขาเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันเป็นคนที่ถามคำตอบคำเขาคนนี้เขารักคุณจนล้นใจแล้วนะคะ เตรียมตัว คุณจะได้รับคำสารภาพคำว่ารักออกมาจากปากของเขา ถ้า กว่าเขาจะพูดมาได้นะคะ ถ้าคุณได้ยินคำนี้คำว่าแค่คิดถึงคุณก็แบบ คุณก็ใจชื้นแล้วนะคะ ถ้าคุณแบบ พยายาม ทำทุกวิถีทางให้เขารู้ว่าคุณสนใจเขา คุณก็มีใจให้เขา แต่กลับนิ่งเฉยเมินเฉย คุณไม่ได้รับคำตอบอะไรอะไร สักสิ่ง ที่กลับมาเลย คุณได้แต่การรอคอย แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้นะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้ยิน คำว่าคิดถึงนะ ดูแลตนเองนะ แล้ว ยังเหลือคำว่ารักกับที่รัก <laughs> คุณจะได้ เจอเร็วๆนี้แหละค่ะคำที่รัก <laughs> คิดถึงนะคะนะครับ <laughs> ชอบฝันเห็นกันนะคะเนาะชอบ เนี่ยค่ะ รักมากรักเหลือเกิน ฝัน ถึงกันและกัน กราบขออภัยนะคะท้องร้อง เขากำลังปรับ ด้านอารมณ์ของเขาอยู่ว่า จากที่เขาแบบเคยเป็น The Fool เป็นคนที่แบบ มั่นใจในตนเอง เป็นคนที่อยู่คนเดียวมานาน เขาอาจจะแบบรักคุณแบบกลัวทำอะไรไม่ให้แบบทำไม่ถูกใจคุณประมาณนั้นค่ะ ถ้าเขาตกหลุมรักใครคุณสักคน เพราะ คุณ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนใครแล้วยิ่งสำคัญใจเขาอยู่ที่คุณแล้วนะคะ คุณจะได้ มีความเขาจะเปิดเผยที่ความลึกๆในใจของเขาว่าเขาคิดยังไงกับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ คุณจะได้ รับรู้คำตอบเร็วๆนี้นะคะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะ พูดคำว่ารักมาดูกันนะคะ เมื่อไหร่ขออนุญาต เจาะลึกดูใจของเขาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ 1 วัน 1 สัปดาห์หรือ 9 วัน 9 สัปดาห์ โอ้โห คุณค่ะ คุณเป็นคู่กัน เขาได้ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ยังไงคุณก็หนีกันไม่พ้น ถ้าคุณกับเขาคู่กัน เขาอยากจะหลุดพ้นการแบบเครียดนอนไม่หลับนะคะเนาะ เป็นกังวลมาก กลัวคุณ ไม่เอาเขากลัวคุณแบบเปลี่ยนใจ กลัว คนอื่นที่ดีกว่าเขา มาเข้ามาแทนที่เขาประมาณนั้นแหละค่ะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาคนนี้ ถือ ไม้เท้ายืนขึงขัง ปกปัก ปกป้องคุณ take care ดูแลคุณอยู่ห่างๆ ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะเนาะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่แบบ คนของเขานะคะ เป็นคนที่รักลูกน้องบริวาร เป็นคนใจบุญใจดี ถ้าด้าน คุณจะได้ลงเอยกับใครคนนี้นะคะ เนี่ยเขาได้ตัดสินใจ เพราะเขาคิดว่าคุณคู่กันกับเขาพอสองถ้วยออกมาคุณก็มีใจให้กันและกันประมาณนะคะ แล้วก็ยิ่งเดะ ระหว่างช่วงนี้คุณกับเขานะคะ ถ้า ไม่ว่าคุณหรือเขา เกิดอาการนอนไม่หลับหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ พยายามหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนคลายดื่มน้ำ เดินออกกำลังกายไปใกล้แม่น้ำหรือพักผ่อนเอาแบบรับพลังงานดินน้ำลมไฟให้กับตัวคุณนะคะ แล้วคุณก็จะมีพละกำลังแล้วก็ ผ่อนคลายขออภัยนะคะ ท้องร้องนะคะเนาะ เนี่ยเป็นคนที่แบบ เครียดเรื่องคุณหนักมาก แต่คุณก็จะได้ลงเอยกันกับเขาคนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณคบหาดูใจกันมานานแค่ไหนหรือเพิ่งจะเริ่มต้นหรือยังไงจะมีอย่างที่ว่านะคะ จะมีความรู้สึกเท่าเทียมกัน เขารักเราเรารักเขา เขาได้มั่นใจแน่ใจแล้วว่า เขา คุณคือคู่ของเขาประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณเชื่อขอให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณเชื่อในถามความรู้สึกของคุณถามหัวใจของคุณดู แล้วคุณกับเขาแค่มองตากัน คุณกับเขาจะรับรู้ว่าคิดยังไงมีใจให้กันและกัน เรื่อง มันเป็นเรื่องคนสองคนเท่านั้นนะคะถ้า ไม่มีใครสามารถแบบไปบังคับคุณได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในมาจากก้นบึ้งของหัวใจ แล้วคุณก็เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคะเนาะ แล้วก็สนใจแบบ เดียวกันจากเคยเจ้าชู้ ก็จะหยุดอยู่ที่คุณประมาณนั้นแหละค่ะ อดีตไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะนะเขากำลังปรับ ด้านตัวตนของเขาอยู่ว่า แสดงความรัก เขาอยากจะแสดงความรักกับคุณมาก จะแต่งงานวันนี้ออกแต่งงานอีกแล้วนะคะคุณค่ะ ถ้าคุณเชื่อ เพราะคุณเคมีตรงกัน ปล่อยวางปัญหาควบคุมนะคะ เมื่อคุณกับเขาไม่ควบคุมกัน ปล่อยให้อิสระต่อกัน The Empress The Emperor ออกมาคุณกับเขาคู่กัน ขออนุญาตนะคะ ถ้าคุณเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ The Empress The นะคะและการแต่งงานออกมา ให้สำหรับคนที่จะได้แต่งงานในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะ ประมาณนั้นละค่ะความรักของคุณ คุณได้ชนะใจเขา เขาได้ชนะใจคุณแล้วนะคะ คุณกับเขาเคมีตรงกัน แล้วถึงขั้นแบบแฟนตาซีจินตนาการ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงบั้นปลายชีวิตถึงการแต่งงานมีลูกมีครอบครัว สร้างรากฐาน ให้มั่นคงในชีวิตของคุณและเขาประมาณเป็นคนที่แบบ เอาใจ เขามาใส่ใจเราเป็นความรักที่เท่าเทียมกันประมาณนะคะเพราะหนึ่งเหรียญขึ้นมา Justice ของคุณแล้วก็เทพแห่งความเมตตา คุณงามความดีของคุณนะคะ จะดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีคู่ที่ดีเข้ามา อุปถัมภ์ค้ำจุนกันและกัน แล้วก็เป็นคนที่แบบ ช่วยแบบสร้างแบบ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คู่สร้างคู่สมคู่เจริญรุ่งเรือง คู่สร้างบารมีไปด้วยกันประมาณนั้นแหละค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ